สวัสดีนะครับ พาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนพิเศษที่ 9 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเชียงใหม่นะครับ ที่กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟอยุธยานะครับ ในเวลา 19:47 นาทีนะครับ ล่าช้ามา 7 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ได้ QSY หมายเลขอะไรนะครับ 5238 นะครับ วันนี้ทำขบวน
โปรดทราบที่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Ayutthaya Station. Please check.
ตอนนี้นะครับทางสถานีนะครับให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษที่ 9 นะครับ ออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วสถานีต่อไปสถานีลพบุรี นครสวรรค์และตลอดไปทางเชียงใหม่นะครับ
เดินทางโดยไม่ก่อความรำคาญเช่นส่งเสียงดังรบกวน ขอบคุณค่ะ
Please also see to the children, pregnant women, elderly, and handicapped, and be considerate of others by not supporting and
ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ